ตอนนี้คือเริ่มมีหนองออกมาละเนี่ยหนองออกมาละ2เม็ดบริเวณอื่นก็ยังเป็นรอยสิวเหมือนเดิมครับบริเวณนี้เหมือนก็ยังเป็นสิวๆนิดนึงนิดหน่อยเหมือนกัน
มาดูกันครับว่าจะมีตัวไหนบ้างที่สามารถกู้หน้าไมค์ได้บ้าง มันเป็นทางออกสำหรับคนงบน้อยอ่ะ สวัสดีครับทุกคน นี่ก็คือสภาพหน้าไมค์นะ หลังจากที่เที่ยวสงกรานต์มา 5 วันติด เจอทั้งน้ำเจอทั้งฝุ่น เจอทั้งอะไรก็ไม่รู้ก็คือหน้าพังมากให้ดู บริเวณหน้าผากเนี่ยสิวอักเสบขึ้น แต่ว่าไม่มีหัวนะ ที่สิวไม่มีหัวเนี่ยครับคือทรมานสุดละบริเวณตรงนี้รอยสิวที่สิวหายแล้ว แต่ทิ้งรอยไว้ ตรงนี้เป็นรอยสิวที่ทิ้งรอยไว้เหมือนกันนะครับผมเนาะคือก่อนที่จะถึงวันสงกรานต์เนี่ยประมาณ1อาทิตย์นะครับหน้าไมค์ยังใสอยู่เลยใสแบบว่าไม่มีรอยไม่มีสิวเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันไปใช้อะไรแพ้หรือเปล่า หรือว่ามันไปเผลอกินอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผิวหน้าไมค์คือแบบอยู่ดีสิวก็ขึ้นมาหลายเม็ดมันก็ตกใจมากเอ้าวันสงกรานต์เล่นน้ำเจอน้ำมันก็ต้องหน้าสดก่อนถึงสงกรานต์ประมาณ5วันมั้งสิวอะมันขึ้นแบบอักเสบพยายามจะรักษาและทั้งใช้ยาแต้มสิวใช้ครีมลดรอยสิวต่างๆนานาครับซึ่งมันก็หายไม่ทันสงกรานต์นะมันก็ต้องแก้ปัญหาที่ปลายเหตุคือต้องแต่งหน้าแล้วมันต้องแต่งหน้าแบบ full coverage คือคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ไม้นะครับจะรักษาสิวไปพร้อมๆกับทุกคน
มันต้องมีหัตถการเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเลเซอร์ครับเพราะว่าถ้าเกิดหน้าเยินขนาดนี้ครับ
ครีมบำรุงนะครับมันอาจจะไม่อยู่ เอ๊ะหรืออาจจะเอาอยู่ ซึ่งวันนี้ที่ไม้รักษาครับจะเป็นวันที่ 18 เมษายนนะครับนี่คือเวลาที่ไม้จะมีการรักษานะครับบอกปัญหาหน้าก่อนว่าปัญหาหน้าไม้นะครับตอนนี้เป็นอะไรบ้าง 1. เป็นสิวสิวอักเสบบริเวณหน้าผาก 2. เป็นรอยสิวก็คือเกิดจากสิวที่มันหายแล้ว แต่ว่าทิ้งรอยแดงทิ้งไว้บริเวณตรงแก้มบริเวณตรงคาง บริเวณตรงแก้มขวา 3. ผิวหน้าแห้งมาก รูขุมขนกว้างด้วยนะครับ หน้าหมองคล้ำเนาะ มาดูกันครับว่าจะมีตัวไหนบ้างที่สามารถกู้หน้าไม้ได้บ้าง แต่ครั้งต่อไปนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดว่าไม้นะครับ จะมาแชร์เทคนิคอะไร หรือว่าจะมากู้อะไรอีก นอกจากกู้หน้านะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่ง แล้วเรานะครับจะมาดูแลตัวเองนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ คืนนี้จะทำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อย่างแรกนะครับเมื่อหน้าเราแห้งนะครับ เราควรจะมีการมาร์กหน้า และควรเลือกมาร์กหน้าที่เน้นความชุ่มชื่น หรือว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยครับเป็นหลักเนาะซึ่งแม่ครับเลือกใช้ตัวนี้นี่ Rejuranสูตร Moisture Treatment Mask นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีขายแค่ประเทศเกาหลีนะ ซึ่งไมค์ก็จะมาร์กไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็เอาออกเนาะ ครบ 15 นาทีแล้ว รู้สึกว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น เดี๋ยวคืนนี้มันก็จะใช้ตัวนี้ละกัน มันเป็นตัว Cica Balance อะตัว Cica มันจะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ บรรเทาอาการแพ้อะใช้คำไม่ถูก ซึ่งหน้าที่เราเป็นสิวเนี่ยครับมันเกิดจากการแพ้นะตอนกลางคืนนะครับเราก็ควรจะโบกไป ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของปรับ balance ผิวสำหรับผิวแห้ง ก็จะใช้แค่ตอนกลางคืนแล้วกัน คืนนี้ไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน <laughs> หน้าพังมาก
Morning ครับทุกคนก็ตื่นมาวันที่2ในการรักษานะครับสิวว่าที่ตอนแรกจับแล้วมันเจ็บๆไม่มีหัวใช่ปะตอนนี้คือเริ่มมีหนองออกมาละเนี่ยหนองออกมาละ2เม็ดบริเวณอื่นก็ยังเป็นรอยสิวเหมือนเดิมครับบริเวณนี้เหมือนก็ยังเป็นสิวๆนิดนึงนิดหน่อยเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ไมมี่ออกไปคุยงานข้างนอกเดี๋ยวไมว่าไมจะไปดูหน่อยว่าเอ๊ะไมมีครีมที่มันเป็นเหมือนสต็อกอะอะไรที่มันพอจะเป็นตัวที่มันรักษาสิวได้บ้างคือไมจะมีครีมที่แบบว่าซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ยดูซิมีอะไรจะบ้าง ตัวนี้เป็นที่แปะสิวเอ้ยจริงๆตัวแปะสิวเนี่ยก็เดี๋ยวเอาไว้แปะตัวที่มันเป็นหนองดีกว่าเนาะถ้าเกิดใครตามช่องไม้จะรู้เลยว่าไม้จะไม่ให้ทุกคนนะครับกดสิวห้ามกดสิวเด็ดขาดครับทำให้สิวนะครับอักเสบกว่าเดิมทิ้งรอยดำไว้นานกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้หน้าเราเนี่ยพังกว่าเดิมได้เพราะงั้นครับเราต้องทำทุกวิถีทางด้วยการห้ามกดสิวเนาะเพราะงั้นครับการแปะสิวก็เป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์นะครับมีอะไรบ้างนี่เฮ้ยเซรั่มลดสิวลดรอยสิวตัวนี้คือเหมาะมากเพราะว่าเป็นทั้งสิวแล้วก็รอยสิวมีส่วนผสมของไทอามิดอร์ด้วยเดี๋ยวหยิบตัวนี้ไปใช้ดีกว่าตัวนี้เอาไปใช้1ที่แปะสิวเอาไปใช้1น่าจะเพียงพอละมั้งในส่วนของสกินแคร์เนาะวันจันทร์เนี่ยไม่นัดเลเซอร์ไปละเลเซอร์อะไรยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปข้างนอกนะครับ
เจลล้างหน้าที่ไม่ใช้นะครับไม่ใช้ตัวเจลล้างหน้าของตัวคลินิกตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อ่อนโยนมากๆแล้วก็เป็นตัวที่เหมาะกับคนผิวแห้งเนาะเราต้องล้างหน้าตามแนวโพรงขนนะ สิ่งแรกที่มันจะใช้นะครับคือตัวแปะสิวเนาะของรุ่นนี้นะครับตัวนี้คือแบบบางเบามากแปะแบบมองไม่เห็นเลยอะ เห็นปะ ก็ลืมไปเลยก็เดี๋ยวมาดูว่าเย็นนี้เนี่ยตัวหนอนมันจะหลุดออกไปไหมเสร็จแล้วครับมันก็จะมาใช้ตัวยูเซอรีนตัวนี้นะ โอ้ ขวดตะมุตะมีมากเป็นเนื้อเจลสี เขียวๆอ่อนๆ ต่อไปมันก็จะใช้กันแดดกันแดดมันก็จะใช้ตัวแบรนด์นี้อ่ะอันนี้ซื้อมาจากเกาหลีการทาครีมต้องทาตามแนวโพรงขนนะครับนอกคนเป็นสิวอ่ะ หน้าก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะแต่ว่าไมค์ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับเจอผู้คนเยอะนะมันต้องมีการแต่งหน้านิดนึงนะครับเนาะต่อให้รู้ว่าแต่งหน้ามันก็อาจจะเสี่ยงในการเป็นสิวแหละจริงๆแล้วเนี่ยใครเป็นสิวครับถ้าไม่ได้ออกไปไหนเลยอะให้เลี่ยงการแต่งหน้านะแต่ว่าไมค์เจอผู้คนมันต้องแต่งหน้าไมค์ก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวมันจะแต่งหน้าด้วยตัวนี้ CC Nude Glow ของอิทอะพอตอนนี้คือแบบไม่มั่นใจครับไปเจอผู้คนหน้าแบบนี้ก็ได้เด้ออ๋อกับคอนซีลเลอร์ ตัวนี้ นี่ก็คือหลังจากที่แบบว่าใช้ตัว CC ครีมเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าหน้าเราเนี่ยครับเหมือนไม่ได้แบบเป็นสิวหรือว่าเป็นริ้วรอยอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับการแต่งหน้าเนี่ยสามารถปกปิดได้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วเราก็ต้องมีการรักษากันต่อไปเนาะแต่ว่าการเลือกใช้ตัวเครื่องสำอางนะครับตอนที่เราเป็นสิวนะครับจริงๆถ้าเกิดเราอยู่ในระหว่างการรักษาอยู่ใช่ไหมครับแนะนำให้ใช้ตัว CC ครีม BB ครีมหรือว่ากันแดดนะครับที่เป็นเนื้อสีเบจนะครับแทนนะครับเพราะว่ามันจะบางเบากว่าเนาะก็เดี๋ยววันนี้ไปออกไปทำงานก่อนก็เดี๋ยวตกเย็นเนี่ยเจอกันครับว่าไม่ใช้อะไรล้างหน้าแล้วก็ดูแลผิวหน้ายังไงต่อไปเนาะหน้าแค่นี้ก็คือสบายใจแล้วอยากให้หน้าใสภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ลุ้นกันโอเคครับกลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่ไม้แปะไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะคือไม้แปะไปประมาณกี่โมงนะตั้งแต่เช้าอะมาดูซิว่าสิวมันจะหลุดไหมไม่หลุดอุ้ยหลุดนี่เหมือนหัวมันหลุดมาแต่ว่ามันต้องเหมือนเอานิ้วไปสะกิดนิดนึงอะสะกิดได้ไหมตอนนี้สะกิดไม่หลุดโอเคถ้าไม่หลุดก็แปลว่ามันยังไม่หลุดปล่อยมันไปก่อนแล้วเมื่อเช้าไม้แต่งหน้าใช่ป่ะไม้ก็มีใช้ cleansing ของคลินิกตัวนี้ซึ่งเราต้องใช้ที่เช็คเครื่องสำอางทุกครั้งนะเวลาแต่งหน้า ถูทั่วหน้าครับจริงๆควรถูประมาณ1นาทีเพื่อให้ตัวรองพื้นอะไรนะครับมันมาติดที่ตัวออยตัวนี้ปุ๊บไปเอาน้ำออกมานิดนึง แล้วตรงเนี้ยครับมันจะกลายเป็นน้ำนมถูไปอีก1นาทีถูเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเอาเจลล้างหน้าครับมาล้างต่อ ทาตัวนี้แล้วกันทาไปก่อนนะนี่ไม่ตกกลางคืนก็คือทาไปก่อน Morning นะครับวันที่3แล้วเนาะคือเมื่อคืนนะครับไม่ลืมไม่รีบนอนเกินไปครับเนาะก็คือเมื่อวานอ่ะที่เรามีการแปะอันนี้ไปใช่ไหมครับแปะไปปุ๊บเห็นหนองตรงเนี้ยครับมันก็คือหลุดออกมาแล้วจับไปแล้วมันไม่อักเสบหรอกครับเหลือแต่รอยดำเนาะแต่ว่าบริเวณนี้ครับที่หนองยังไม่หลุดครับวันนี้หนองขึ้นมาแล้วมันอาจจะต้องแปะตัวแปะสิวอะวันนี้อีกรอบหนึ่งนะแล้วเมื่อคืนครับไมค์ก็มีการมาร์กหน้าด้วยรีจูแลนตัวนี้แล้วก็เมื่อคืนใช้ตัวยูเซรีนโปรแอคเน่ตัวนี้นะแล้วก็ตัววิทโรเจลตัวนี้ครับเดี๋ยววันนี้มาอยู่บ้านใช่ไหมครับไม่ได้ออกไปไหนไมจะใช้ตัวผงแป้งแต้มสิวของพิก้าตัวเนี้ยในแบรนด์เกาหลีครับแต่ว่าจริงๆในไทยก็มีแหละ ตอนนี้หน้าผากอ่ะมันแบบอักเสบทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเจอกันเม็ดนี้อ่ะที่มันตอนแรกมันแบบเป็นหนองใช่ปะแค่เอายาไปแต้มอ่ะมันก็หลุดออกมาแล้วอ่ะดูดิคืออันนี้เราไม่ได้ไปแกะหรือไปกดมันนะดูดีเยินมากเลยอ่ะดูกันต่อไป นี่ก็คือวันที่4แล้วนะครับเหมือนหน้ามันก็แห้งน้อยลงซึ่งวันนี้ไมค์ก็จะยังมาร์กหน้าอยู่เหมือนเดิมแต่มาร์กหน้าที่ไมค์ใช้อยู่ก่อนหน้านี้ของรีจูแลนด์นะมันแผ่นประมาณแบบ100 กว่าบาทเกือบ200อ่ะมันไม่ไหวเว้ยไมค์ก็เลยไปเจอซองหนึ่งในทวิตเตอร์เป็นของเกาหลีเหมือนกันมันซองละ29 บาทเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองใช้ดีถ้าเกิดมัน work จะได้แบบว่า มาร์กทุกวันจะได้ไม่ต้องแบบเสียดายตังค์แผ่นละ29 บาทน่าจะแพ้ไหมวะ
ทีนี้หลังจากที่ไมค์มาร์กหน้าอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะใช้ครีมบำรุงตัวเดิมเนาะแล้วก็ไปนอนเร็วพี่ดีเห็นปะ มาร์กมันบางเบามาก มาอัปเดตผิวหน้าครับหลังจากที่ไม้นะครับมีการทาครีมบำรุงเนาะหลายๆตัวไปเนี่ยครบ1อาทิตย์ครับนะภาพรวมครับผิวหน้าไม้ครับรู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้นนะครับหน้าไม่หม่นหมองเหมือนก่อนหน้านี้แล้วคือก่อนหน้านี้คือแบบหน้าเศร้ามากนะครับและที่เห็นได้ชัดเลยคือที่ happy มากๆตรงนี้สิวบริเวณตรงนี้ครับสิวอักเสบไม่มีแล้วจับแล้วครับไม่รู้สึกเจ็บแล้วทิ้งรอยแดงไว้นิดหน่อยนะครับผมนะบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงแก้มก็ไม่มีสิวแล้วเหมือนกันครับนี่แต่ว่าจะมีทิ้งรอยไว้นิดหน่อยแต่นี่ครับเพิ่งครบไปแค่7วันเองนะครับมันรู้สึกว่าผลลัพธ์ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนี่แค่การใช้ครีมบำรุงเนาะเดี๋ยวครบสัก14วันละกันมาดูผลลัพธ์กันครับว่ากู้ผิวหน้าไหม14วันเนี่ยมันจะกู้ได้ขนาดไหนนะครับแต่นี่คือ7วันคือ happy แล้วนะ Morning ครับนี่ก็ครบ2อาทิตย์แล้วนะครับที่ไม้เนี่ยครับมีการทาครีมบำรุงมาเนาะก็คือให้ดูครับว่าผิวหน้าไม้นะครับก็คือนี่คือแสงพระอาทิตย์ตอน8โมงนะให้ดูไปเลยนะครับผิวหน้าไม้เนี่ยครับนะพวกรอยสิวนะครับเริ่มจางลงนิดหน่อยนะครับผมให้ดูนี่แค่ใช้ครีมบำรุงนะแต่สิวครับคือหายไปหมดแล้วบวกกับหน้าไม่แห้งแล้วแล้วก็ผิวหน้าโดยรวมนะครับผมดูกระจ่างใสขึ้นเห็นปะแต่ถามว่าหน้าใส 100% หรือยังยังไม่ใส 100% ครับผมทีนี้มันก็มีอยู่2ทางเลือกทางเลือกแรกคือเป็นการทำเลเซอร์นะครับผมไม่จะทำตัว V-Beam จะเป็นแบบว่าจัดการพวกรอยสิวบวกกับหน้าแข็งแรงอีกตัวหนึ่งคือ Q Switch ก็คือจัดการพวกรอยดำสิวแบบตรงตัวเลยเนาะแต่ตอนนี้ผิวหน้าเราอะมันไม่ได้พังทั้งหน้าแล้วไงเราแค่แต้มคอนซีลเลอร์ก็เพียงพอแล้วอะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหมายแต้มคอนซีลเลอร์ให้ดูนะให้เราเนี่ยเอาคอนซีลเลอร์แต้มสมมติอันนี้มีรอยสิวคือการที่เรามีรอยแดงบนหน้าเนี่ยครับมันทำให้เราดูแบบว่าหน้ามีสิวหน้ามีรอยอะไรเยอะแต่คอนซีลเลอร์เนี่ยเอามาแต้มเฉพาะที่เป็นรอยอ่ะให้ใช้คอนซีลเลอร์ที่สีเดียวกับผิวหน้าแต่วันไหนที่แบบว่ามีการถ่ายงานหรือว่าไปคุยงานเนี่ยครับก็ต้องมีการใช้ CC หรือว่าตัวรองพื้นแต่งหน้าเนี่ยครับ cushion เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 3-4 วันนะครับเราไม้เนี่ยก็ติดต่อการทำเลเซอร์ไปใช่ไหมรู้สึกว่าราคาแรงเกินไป คือถ้าเกิดแบบเลเซอร์ทุกรอยที่ไม้เป็นตอนนี้เนี่ยถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับซึ่งมันก็มีหลากหลายราคาแหละเนาะที่ไม้ไปถามเนี่ยก็อ่ะถ้าเกิดเป็น V-Beam Smooth Beam นะครับก็ครั้งละ 4,000 แล้วก็แบบเยอะไปแพงไปปะวะ Q Switch ก็คือครั้งละแบบ 1,000 2,000 นะครับเพราะงานไม้ก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยมันก็ไม่ทำให้ชีวิตไม้แย่อะไรขนาดนั้นน่ะมันก็เลยกล่าวว่าไม้เนี่ยจะลองใช้ครีมต่อไปอีกประมาณ1เดือนละกันเพราะว่าขนาดใช้มา2อาทิตย์นะครับผิวหน้ามันยังดีขึ้นขนาดนี้นะครับเวลามันออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างเช่นเมื่อคืนก่อนไปเที่ยวกลางคืนมาใช่ไหมครับมันก็มีการแต่งหน้าทาคอนซีลเลอร์เนี่ยกลบบางจุดก็ไม่มีใครทักว่าเฮ้ยหน้าเป็นสิวหน้าไม่ดีนะครับซึ่งมันก็เลยกล่าวว่าอ่ะก็ประทังชีวิตด้วยการทาคอนซีลเลอร์ไปก่อนละกันกลบรอยดำรอยแดงไปก่อนละกันอย่างน้อยหน้าเราไม่เป็นสิวเนี่ยไม่เป็นนูนก็
รอดแล้วอะไรเงี้ยครับมันเป็นทางออกสำหรับคนงบน้อยอ่ะเอาเป็นว่านะครับคลิปการทำ challenge นี้นะครับมันก็มีการใช้ครีมบำรุงไปที่ไมค์บอกไปก่อนหน้านี้แหละครับจริงๆถ้าเกิดใครแบบว่าสิวเป็นผดแพ้หนักมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือการเอาน้ำเย็นแช่ตู้เย็นแล้วเอามาล้างหน้าซึ่งวิธีนี้ครับไมค์เคยทำไปแล้วคือหน้าเย็นกว่านี้อีกนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยว่ามันได้ผลจริงๆนะครับในเรื่องของสิวแผดเอ้ยสิวแผดอะไรล่ะในเรื่องของสิวผดสิวแพ้อะไรต่างๆนานานะครับผมก็ลองดูกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับไมค์คิดว่าเป็นภารกิจการกู้หน้าเนี่ยก็สำเร็จระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครที่ลองเอาไปทำตามดูนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะส่วนครั้งต่อไปนะครับใครที่ไม่อยากพลาดว่าไมค์นะครับจะมาแชร์การลองอะไรใหม่ๆนะครับผมหรือว่าเรื่องอะไรในการหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทารักสมนอนนะครับก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งกันอีกนะครับว่าเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับโอเคแม่ขอตัวไปยิมก่อนนะครับครั้งต่อไปขออย่าให้หน้าไม่พังเลยขอเป็นอย่างอื่นพังแทนแล้วกันนะครับแล้วมาดูกันครับว่าจะมาลองอะไรนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ บ๊ายบาย